ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะ สวัสดีครับวันนี้เกม Call of Duty Mobile ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองครับผมนะ ก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันนะ จะเป็นอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลย แต่ว่า ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับนะ แต่ก็เหตุวันนี้ผมหายไปนานเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ในใจเสมอนอ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกิจกรรมกันเลยนะครับ ก็อัปเดตกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะเพิ่มมา สอง กิจกรรมด้วยกันได้แก่ ภารกิจพิชิตฮีโร่ เอช ห้า ช่วยเหลือฮีโร่ Time for Hero ไปดูกันเลย มันจะเป็นไง ผมก็เพิ่ง ผมก็ไม่รู้กันนะว่ามันเป็นไง ก็คือให้เราเรียกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะ มีแบตเตอรี่ Demolition กับ Ghost Steel เอา Ghost แล้วกันเนาะ คุณแน่ใจว่าคุณจะเลือก Ghost ใช่ไหมเลือกได้ครั้งเดียวไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะ อันนี้ก็คืออะไรอะ่ะ เอ่อ คือเราต้องทำไง อ๋อ ก็คือเราจะต้อง เล่นเกมให้ครบนะครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมง เราก็จะได้รับ ลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ เดี๋ยวดูกติกาก่อน ผู้เล่นเลือกฮีโร่ในการเข้ากิจกรรมครั้งแรก Gold Steel หรือแบตเตอรี่ Demolition เลือกได้ครั้งเดียวนะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้สองระบบจะจับเวลาในระหว่างที่ผู้เล่นเล่นเกมเท่านั้น และต้องกลับมาเข้าเช็คอินที่กิจกรรมเพื่อบันทึกเวลาในวันเดียวกับ หลังเล่นเสร็จ เมื่อสะสมครบเวลา เวลาครบตามที่กำหนดไว้รับส่วนลดตามที่กำหนดเลย ผู้เล่นที่ผู้เล่นสามารถเก็บเวลาได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ นาทีต่อวัน สามารถกดซื้อด้วยส่วนลดครั้งเดียวเท่านั้น โดยจะไม่เปลี่ยน โดยจะไม่สามารถเล่นเพิ่มและลบ รับส่วนลดย้อนย้อนหลังได้นะ แต่ละวันผู้เล่นสามารถกดรับ Purple เอ็กซ์ พี การรายวันได้ฟรี การเล่น Battle Royale แบบทีมคู่หากเสียชีวิตจะรับ จะต้องรับชมเพื่อนในทีมจนกว่าจะเกมจะจบ จึงจะนับว่าเป็นเวลาเล่นเกม เริ่มนับเวลาอันนี้ก็คือ คือเรียกว่าไงอ่ะ เออเราจะต้อง เล่นเกมแล้วก็รับส่วนลดมาซื้อตัวละครเหรอ อาจจะเป็นงั้นก็ได้นะ เออ แต่ว่าเราสามารถรับ เออ บัตร บัตร เอ็กซ์ พี สีม่วงฟรีได้ทุกวัน ต่อมา ภารกิจพิชิตป้อม รวมพลังมาเพื่อนระเบิดป้อม พร้อมของรางวัลมากมาย มันเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อยดิ ก็ ภารกิจพิชิตป้อมทั้งเซิร์ฟฆ่าไปแล้ว สามหมื่นสี่พัน เอ้ย สามแสนสี่หมื่นนะครับ กฎกติกาเป็นไง เมื่อป้อมแตกผู้เล่นจะได้รับของรางวัลตามยศของตัวเอง ผู้เล่นทุกคนจะได้จะเริ่มต้นที่ยศ Sergeant Sergeant และต้องเลื่อนไปยัง Lieutenant กัปตัน และก็ Major ตามลำดับ ก็คือมันจะมี quest ตรงนี้นะครับผมนะ เออ มันจะต้องเนี่ยมันจะมีตามนี้เลย อ๋อ ก็คือกิจกรรมตัวนี้จะเป็นกิจกรรมที่รวบรวมจำนวนการฆ่าของผู้เล่นทั้งเซิร์ฟนะครับ ก็ ตอนนี้เออขั้นแรกเนี่ยจะอยู่ที่ห้าล้าน kill นะครับ ก็ต้องช่วยกันฆ่าเนาะ อืม แล้วก็ พอถึงสมมติถึงห้าล้าน kill เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะได้รับของรางวัลในชั้นของห้าล้าน kill ไปอะเนาะ มันจะเป็นไงเนี่ย ของรางวัลก็จะเป็น เอ็ม สิบหก นะครับ ต่อมาของรางวัลในขั้นสิบจะเป็น บี เค ห้าเจ็ด แล้วก็ของรางวัลขั้นที่ สิบห้าล้านนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเนาะ อืม ก็วิธีการเนี่ย เราจะต้องเล่นสังหาร ยี่สิบ คน ล็อกอินสะสม สอง วันนะครับ ก็เอา ก็ไม่ยากนะ ถือว่าภารกิจยังง่ายอยู่นะครับ ก็วันนี้กิจกรรมมันเข้ามาสองอันก็ถือว่าน้อยแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามากันเลยนะครับผมนะ ที่กำลังจะเข้ามานะ เออ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นอะไรบ้าง ก็กิจกรรมอย่างแรกเลยนะ จะมาในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม Main Event and เออ อะไรสักอย่างนั่นแหละ จากเซิร์ฟนอกนะครับอันนี้ ก็คือ เออ ในวันที่ ยี่สิบห้าหรอ ไม่ดีเพราะว่า รู้สึกอันนี้จะเป็นของเซิร์ฟนอกนะ วันที่ ยี่สิบห้า ผ่านไปแล้ว แล้วก็วันนี้วันที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม แต่ว่ากิจกรรมวันนี้มันเข้ามาวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ ต่อมา D-Day วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ Stay Online ก็คือเราต้องออนไลน์เนาะ ให้ครบ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็สามารถรับไปเลยเป็นตัวละครตัวนี้แบบฟรีๆนะ บวกกับบัตร Weapon เอ็กซ์ พี นะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละนะ ต่อมา Main Fist Destiny American Blood อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ Blood Bulldog เออ พร้อมปืนเอฟเฟกต์สู่วิญญาณ ก็คือเป็นปืนระดับ Legendary เนาะ ก็จะเป็นปืนของ ไอ ซี อาร์ วัน นั่นเองนะครับนะ โอ้ ไอ ซี อาร์ วัน จะได้มี skin Legendary กันแล้วนะกับเพื่อนเนาะ ก็ดีใจกับเขาด้วยละกันนะ ต่อมาฉุกเฉิน อันนี้ก็คือเนี่ยแหละที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะ ต่อมาชวนเพื่อนกลับมารับของจัดเต็ม อันนี้คือ จี เอ็ม เอาของเก่ามาแจกนะครับ ซึ่งไอตัวละครแวนการ์ดตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถล็อกอินรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะ ในซีซั่นที่ เท่าไหร่ ซีซั่นที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ผ่านมาสองซีซั่นแล้วนะ เออ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีแหละนะตัวกับกับตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็ไทยยี่ห้า Cyber Space มี quest ให้ทำ พี ดับเบิลยู Hotspot ก็มี quest ให้ทำอีกเช่นเคยนะ Annihilator อันนี้ รู้สึกมันจะมาใน Battle Pass ซีซั่นที่ หก แล้วเปล่าเออเท่าที่จำได้เนาะแต่ว่า บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ สามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับ เพียงแค่ตามเพื่อนกลับมาสำหรับใครยังไม่มีนะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ต้องมีกันแหละ แล้วก็ calling card glowing eye อันนี้ผมไม่มีนะ แต่ผมก็คงไม่อยากได้เหมือนกันแหละ โอเค ก็นี่จะเป็นการอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดนะครับสำหรับเดือน สิงหาและก็กันยายนนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ใครเข้ามาแวะเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม